สวัสดีครับ วันนี้พามาดูพวงเพชรอายุ 6 เดือน 10 วัน โครงสร้างนะครับ ตอนนี้ เริ่มทิ้งใบอัดระเบิดหัวไป ฉีด 0060 ไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มทิ้งใบ ลงหัวสร้างแป้งนะครับ ช่วงนี้วันที่ 10 12 10 14 15 มีฝนลงนะครับ อากาศร้อนตอนนี้ฝนกำลังจะตก ดินมีความชื้นนิดหน่อย ตอนนี้เกี่ยวข้าว นะฮะ ข้าวมะลิเป็นข้าวเหลือจากการ ปีที่แล้วนะครับ เกี่ยวแล้วมันเกิดเอง เนี่ยใบตอนนี้ส่วนมากก็เริ่มแตกยอดแขนงโตแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนนู้น โซนนู้นที่ว่ามีดินมีความชื้นนะครับ ต้นเล็กๆ ตอนนี้เขามีการพัฒนา หลังจากพ่นไกลโฟเซต 48 ไปฉีดยาฆ่าหญ้าเริ่มแตก สร้างใบใหญ่แล้วก็เขียวขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นทรงพุ่ม เน้นส่วนบนของลำต้นนะครับ ก็คือมันจะแตกกิ่งก้านสาขา ตรงนี้มีเครือเดี๋ยวผมต้องมาจัดการแล้ว เนี่ยส่วนนี้ที่ผมอยากให้ดูนะครับผม คือมันพิเศษมากนะครับกับการ ตอนแรกหญ้ามันรกครับแล้วฉีดไกลโฟเซตไปแต่ว่าฉีดไม่หมดนะ ถ้าเกิดว่าเราฉีดยาฆ่าหญ้าเยอะแต่มันก็ไม่ดีละมันไม่มีส่วนดีหรอกแต่ว่ามันทำให้มันเรางามครับดูส่วนนี้ครับ ดูใบเขาเขียวเข้มแล้วก็ขยายใหญ่ตอนแรกต้น ทิ้งใบ เกือบหมดนะครับแล้ว เนี่ยรอยยาฆ่าหญ้าแต่ตอนนี้มีหญ้าเกิดมานะครับ เดือนพฤศจิกานะมันเดือนพฤศจิกา เนี่ย ตอนนี้ดินแทบจะไม่มีความชื้น เนี่ยส่วนนี้ที่อยากให้เห็นนะครับมันพวงเพชรอายุ6 เดือนตอนแรกต้นเล็กๆเท่าหัวเข่านะครับที่ผมมาตัดหญ้า แล้วก็ ตัดหญ้าไปก็ได้แค่ตัดนะครับแต่ไม่ได้ทำให้มันงามนะครับผม แต่พอฉีดไปปุ๊บผลต่างเลยมันเขียว เข้มนะครับ แต่ฉีดไม่หมดนะครับฉีดบางๆครับผม นี่ตอนนี้มีเพี้ยแป้งนะครับ เริ่มมีเพี้ยแป้งเดี๋ยวถ้าฝนตกรอบนี้เพี้ยแป้งก็จะหายนะครับเพราะว่าเพี้ยแป้งมันแพ้ฝนนะครับ เราดูหัวกัน นี่ตอนนี้มีความชื้นอยู่นิดนึง ในส่วนนี้นะฮะ เรามาดูโครงสร้างหัว เข็มกล้องก็จะเต็ม หัวเขาก็จะอยู่ลึกๆนะครับ เป็นชั้นเลยบอกเลย เห็นไหมครับ เนี่ยฮะหัว นี่ครับหัวแรกนะครับ 3-4 นิ้วได้นะครับ อันนี้หัวที่2โอ้ นะฮะ ผมเชื่อว่า มีชั้นหนึ่ง นะฮะ ชั้นแรกจะไม่ใหญ่ครับ แต่ชั้นที่2จะใหญ่ แล้วก็แล้วแต่ต้นนะครับ ต้นนี้ก็มีการแตกกิ่ง2ต้นกิ่งละ3ง่าม นะฮะนี่ ดูนะครับ โอ้ นี่ เพราะว่าหัวใหญ่นะครับ เขาเริ่มขยายหัวเร็วครับช่วงนี้ ใหญ่ครับ เขาจะทิ้งใบในส่วนนี้นะครับ อายุ 5-6 เดือนเริ่มทิ้งใบ แต่ว่าเขาจะมาสร้างกิ่งใหม่ แต่กิ่งเนี่ยเขายังไม่ทิ้งนะครับ นอกจากจะแล้งจริงๆนะดู นี่ ลักษณะลำต้นเขาจะเขียวก่อนนะครับ อันนี้คือช่วงแล้งนะครับ ช่วงที่มันทิ้งใบตอนตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เพี้ยแป้งนะครับ มีมดมากินหรือว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ฉีดยาเพี้ยไฟไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอาทิตย์แล้วแล้วก็ฉีด 13-46 ปุ๋ยแล้วก็น้ำหมักขี้หมูลงไปนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้คิดอยู่ว่ากำลังจะฉีดไหมเพราะว่ามันอายุ6 เดือนแล้ว นะครับ ตอนนี้อยากบำรุงใบนะครับ ให้เขาสังเคราะห์แสงสร้างหัวเพิ่ม นะครับนี่ มาดูต้นเล็กๆนะครับเขาจะมีหัวหรือไม่ ต้นนี้นะ ลักษณะท่อนพันธุ์ก็ตาถี่นะครับ ถ้าตาถี่จะ ดก เอ้ยจะไม่ค่อยดกหรือว่าดกนี่แหละจำไม่ได้ นี่ครับหัวเขา ก็จะประมาณนี้นะครับ ตาถี่จะดกแต่หัวไม่ใหญ่ ดินมีความชื้นอยู่ โอ้ ดูหัวครับท่อนนี้นะ นี่ฮะจะดก นะครับแต่หัวไม่ใหญ่ นี่ตาถี่ ดูฮะ นี่ นี่ฮะ ท่อนพันธุ์ที่เป็นตาถี่นะครับ ลักษณะลำต้นเท่านิ้วโป้ง นะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณโล2โลจะเขาจะใหญ่ไม่มากเพราะว่าท่อนพันธุ์เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตาถี่แต่หัวดกนะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่ฮะโซน ตอนนี้โซนติดต้นไม้นะครับ นี่ โอ้หญ้ารกอีกแล้ว ประมาณนี้นะครับในแปลงเราโอเคครับผมก็ถ่ายให้ดูส่วนนี้ผมก็ พอใจแล้วครับก็เป็นทรงพุ่ม นะครับนี่ ถ้าได้ฝนมาอีกรอบหนึ่ง ขอแบบชุ่มๆนะครับ ให้เขาได้สร้าง ในลักษณะลำต้นเขา ยอดนะครับ มีดอก นี่ครับโอเค